โปรแกรมจิต ดึงดูดเงิน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน หากคุณพูดตามในใจหรือพูดออกเสียงก็ได้ จะทำให้เป็นการโปรแกรมให้จิตใต้สำนึกของคุณ ดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงินที่สุด ความโชคดีด้านการเงินเป็นของฉันตลอดเวลา เงินในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน โชคดีด้านการเงินเป็นของฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินทองอยู่เสมอ ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ความโชคดีเรื่องเงินอยู่กับฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินจากทุกทิศทุกทาง โอนเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ฉันโชคดี ได้รับเงินอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันโชคดี เงินเดินทางเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันยินดีต้อนรับเงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน การเงินของฉันขาขึ้นเท่านั้น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ความโชคดีเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง ฉันโชคดีเรื่องการเงินในทุกๆวัน ฉันรักและศรัทธาเงินของฉัน ความโชคดีเรื่องเงินเป็นของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินไหลเข้ามา เข้าบัญชีของฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน รายได้ของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินจำนวนมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง ทุกช่องทาง ฉันโชคดีเรื่องการเงินทุกวันเสมอ ฉันได้รับโชคลาภตลอดเวลา ข่าวดีด้านการเงิน ฉันได้รับทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกวันทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันโชคดีได้รับโชคลาภง่ายๆและบ่อยๆ จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่ให้กับฉันทุกวัน โชคดี โชคลาภ เงินทอง เป็นของฉันในทุกๆวัน ฉันประสบความสำเร็จในด้านการเงิน เงินจำนวนมหาศาลมาหาฉันแล้ว เงินโอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ฉันดึงดูดเงินมากขึ้น บ่อยขึ้น จากทุกทิศทาง ฉันโชคดีได้รับเงินทองและทรัพย์สินมหาศาล ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ ฉันมีเงินซื้อความสะดวกสบาย ความโชคดีเรื่องเงินเป็นของฉันตลอดเวลา ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ชีวิตของฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีความโชคดีด้านการเงินอยู่เสมอ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว เงินจำนวนมหาศาลมาหาฉันแล้ว ฉันดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าฉันแล้ว ผู้คนยินดีจ่ายเงินให้กับฉันตามที่เขาได้รับความพึงพอใจ และได้รับคุณค่าจากตัวฉันที่ได้ถ่ายทอดความรู้ออกไป ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินจำนวนมหาศาล ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับโชคลาภเงินทอง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันแล้ว เงินล้านมาหาฉันแล้ว เงินโอนเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับเงินจำนวนมหาศาล ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงินที่สุด ความโชคดีด้านการเงินเป็นของฉันตลอดเวลา เงินในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน โชคดีด้านการเงินเป็นของฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินทองอยู่เสมอ ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ความโชคดีเรื่องเงินอยู่กับฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินจากทุกทิศทุกทาง โอนเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ฉันโชคดี ได้รับเงินอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันโชคดี เงินเดินทางเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันยินดีต้อนรับเงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน การเงินของฉันขาขึ้นเท่านั้น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ความโชคดีเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง ฉันโชคดีเรื่องการเงินในทุกๆวัน ฉันรักและศรัทธาเงินของฉัน ความโชคดีเรื่องเงินเป็นของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินไหลเข้ามา เข้าบัญชีของฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน รายได้ของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินจำนวนมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง ทุกช่องทาง ฉันโชคดีเรื่องการเงินทุกวันเสมอ ฉันได้รับโชคลาภตลอดเวลา ข่าวดีด้านการเงิน ฉันได้รับทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกวันทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันโชคดีได้รับโชคลาภง่ายๆและบ่อยๆ จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่ให้กับฉันทุกวัน โชคดี โชคลาภ เงินทอง เป็นของฉันในทุกๆวัน ฉันประสบความสำเร็จในด้านการเงิน เงินจำนวนมหาศาลมาหาฉันแล้ว เงินโอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ฉันดึงดูดเงินมากขึ้น บ่อยขึ้น จากทุกทิศทาง ฉันโชคดีได้รับเงินทองและทรัพย์สินมหาศาล ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ ฉันมีเงินซื้อความสะดวกสบาย ความโชคดีเรื่องเงินเป็นของฉันตลอดเวลา ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ชีวิตของฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีความโชคดีด้านการเงินอยู่เสมอ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว เงินจำนวนมหาศาลมาหาฉันแล้ว ฉันดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าฉันแล้ว ผู้คนยินดีจ่ายเงินให้กับฉันตามที่เขาได้รับความพึงพอใจ และได้รับคุณค่าจากตัวฉันที่ได้ถ่ายทอดความรู้ออกไป ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินจำนวนมหาศาล ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับโชคลาภเงินทอง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันแล้ว เงินล้านมาหาฉันแล้ว เงินโอนเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับเงินจำนวนมหาศาล ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงินที่สุด ความโชคดีด้านการเงินเป็นของฉันตลอดเวลา เงินในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน โชคดีด้านการเงินเป็นของฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินทองอยู่เสมอ ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ความโชคดีเรื่องเงินอยู่กับฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินจากทุกทิศทุกทาง โอนเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ฉันโชคดี ได้รับเงินอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันโชคดี เงินเดินทางเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันยินดีต้อนรับเงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน การเงินของฉันขาขึ้นเท่านั้น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ความโชคดีเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง ฉันโชคดีเรื่องการเงินในทุกๆวัน ฉันรักและศรัทธาเงินของฉัน ความโชคดีเรื่องเงินเป็นของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินไหลเข้ามา เข้าบัญชีของฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน รายได้ของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินจำนวนมหาศาล ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกทิศทาง ทุกช่องทาง ฉันโชคดีเรื่องการเงินทุกวันเสมอ ฉันได้รับโชคลาภตลอดเวลา ข่าวดีด้านการเงิน ฉันได้รับทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกวันทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันโชคดีได้รับโชคลาภง่ายๆและบ่อยๆ จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่ให้กับฉันทุกวัน โชคดี โชคลาภ เงินทอง เป็นของฉันในทุกๆวัน ฉันประสบความสำเร็จในด้านการเงิน เงินจำนวนมหาศาลมาหาฉันแล้ว เงินโอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ฉันดึงดูดเงินมากขึ้น บ่อยขึ้น จากทุกทิศทาง ฉันโชคดีได้รับเงินทองและทรัพย์สินมหาศาล ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ ฉันมีเงินซื้อความสะดวกสบาย ความโชคดีเรื่องเงินเป็นของฉันตลอดเวลา ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ชีวิตของฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีความโชคดีด้านการเงินอยู่เสมอ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว เงินจำนวนมหาศาลมาหาฉันแล้ว ฉันดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าฉันแล้ว ผู้คนยินดีจ่ายเงินให้กับฉันตามที่เขาได้รับความพึงพอใจ และได้รับคุณค่าจากตัวฉันที่ได้ถ่ายทอดความรู้ออกไป ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินจำนวนมหาศาล ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับโชคลาภเงินทอง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันแล้ว เงินล้านมาหาฉันแล้ว เงินโอนเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับเงินจำนวนมหาศาล ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงินที่สุด ความโชคดีด้านการเงินเป็นของฉันตลอดเวลา เงินในบัญชีของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน โชคดีด้านการเงินเป็นของฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินทองอยู่เสมอ ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ความโชคดีเรื่องเงินอยู่กับฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินจากทุกทิศทุกทาง โอนเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ฉันโชคดี ได้รับเงินอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันโชคดี เงินเดินทางเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันยินดีต้อนรับเงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน การเงินของฉันขาขึ้นเท่านั้น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ความโชคดีเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง ฉันโชคดีเรื่องการเงินในทุกๆวัน ฉันรักและศรัทธาเงินของฉัน ความโชคดีเรื่องเงินเป็นของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินไหลเข้ามา เข้าบัญชีของฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน รายได้ของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินจำนวนมหาศาล ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกทิศทาง ทุกช่องทาง ฉันโชคดีเรื่องการเงินทุกวันเสมอ ฉันได้รับโชคลาภตลอดเวลา ข่าวดีด้านการเงิน ฉันได้รับทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกวันทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันโชคดีได้รับโชคลาภง่ายๆและบ่อยๆ จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่ให้กับฉันทุกวัน โชคดี โชคลาภ เงินทอง เป็นของฉันในทุกๆวัน ฉันประสบความสำเร็จในด้านการเงิน เงินจำนวนมหาศาลมาหาฉันแล้ว เงินโอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ฉันดึงดูดเงินมากขึ้น บ่อยขึ้น จากทุกทิศทาง ฉันโชคดีได้รับเงินทองและทรัพย์สินมหาศาล ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ ฉันมีเงินซื้อความสะดวกสบาย ความโชคดีเรื่องเงินเป็นของฉันตลอดเวลา ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ชีวิตของฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีความโชคดีด้านการเงินอยู่เสมอ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว เงินจำนวนมหาศาลมาหาฉันแล้ว ฉันดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าฉันแล้ว ผู้คนยินดีจ่ายเงินให้กับฉันตามที่เขาได้รับความพึงพอใจ และได้รับคุณค่าจากตัวฉันที่ได้ถ่ายทอดความรู้ออกไป ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินจำนวนมหาศาล ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับโชคลาภเงินทอง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันแล้ว เงินล้านมาหาฉันแล้ว เงินโอนเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินจำนวนมหาศาล ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน